สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาตาม เพื่อนบ้านเนาะฟังเล่านะครับตามเล่า
ครับ
หรือลาวพัฒนาเนี่ยแหละด่วนๆจังหน่อยนะครับเพราะว่า มื้อนี้ออกตรงกับรัฐบาลไทยเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม ส่วนใหญ่เลขในใจเฮาเนี่ย ที่เฮาจะซื้อรัฐบาลไทยแต่มันหลุดไปมันก็ไปอยากไปเพื่อนบ้านนี่เด้
อืม
อืมก็เลยน่าสนใจเนาะ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเลข ไทย เมื่อเข้าจุด ลาวพัฒนาเฮาก็ได้กันหมดนะ คิดว่าเด้ อืมเขาก็เลยเบิ่งเอาลาวพัฒนาเปรียบเทียบเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม พอลี่ก็ ให้มาแล้วชุดเตรียมเนาะงวดก่อนเนาะ วันนี้พอลี่สิเน้นให้ได้บัตรนะนะครับ ถือว่าเพิ่นเน้นให้มาแล้วล่ะเอาโชว์นั่นพอลี่นะสมมุติหน่อย
อันนี้
อ่าสมมุติหน่อย
ที่บอกไว้ใบไว้นิดนึงนะครับ
อืมใบเลยเหรอ
ไอ้เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลมือนี่สองตัวนี่ระหว่างศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
อืม
อย่าลืมเอาลวงไปไทยนำนะครับ
อืมมักกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ มีสองตัวนี่ล่ะที่จะไปเด่นอยู่ในไทย
ก็มีเด้ตามสามารถหาอ่านมาก็มีผู้ หาร้อยผู้ใดฝันในพันนี่เด้จังซี่เด้ ก็ว่าแน่นะเด่นอยู่ถือว่าเด่นอยู่ ส่วนๆนี่ก็ได้นะครับ
คุณตุ้ยเมืองกล้องเจ้าของแหมเออจ้องแต่หน้าเฮาเสียเดี๋ยวนี้
<laughs>
เออน่ะเห็นบ่มันได้บอกซ้ายบอกขวาอยู่น่ะ
เอ อ เอานะครับ ชุดหกตัวนะพอลี่นะพี่หาสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งหกสามเด้อนะครับเป็นเลขหกตัวพอลี่พี่น้องจับคู่ใดเด้อนะครับ มักตัวใดแต่ว่า
มันอยู่ในนี่ล่ะครับจับเอาโลด
แต่ว่าหกกับเก้า
เพราะว่าเอาคัดตัวเล่นมาแล้ว
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อนะครับไอ้ว่ามักหกก็เอาเป็นเก้าเลยนะพอลี่เนาะ
ครับอันนี้เป็นแนวทางมา
อืม
ส่วนมากไอ้ลาวมันอยากเอาเป็นเก้าน่ะหลายกว่า
อืม พี่น้องว่ามามักเก้าน้ำพอลี่กลับหัวเลยนะครับ เอาเป็นเก้าไปจับยังก็ได้แน่นี่นะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม เพราะว่าพอลี่เพิ่นรักษาถอดรหัสเพิ่นไว้เพิ่นเริ่มบ่อยากเปลี่ยน
ครับรักษาแนวทางไว้ซะก่อนไว้ทันเป็นตัวบวกลบคูณหารของไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ
นะครับ อืม อืม ครับ เปลี่ยนมันจะเพี้ยนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าให้ให้พี่น้องมามัก หกน้ำเปลี่ยนเก่าเลยกลับเอาเลยนะครับเปลี่ยนกันพลาด
มีตัวนี้แหละครับที่สิกลับหัวกลับหางให้
เออ ตื่นว่ากลับเนาะพอเนาะ
ครับครับ
<laughs> นะครับตามให้ด่วนๆเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น มันตรงกับเลขรัฐบาลไทยด้วยมั้ยนะครับน่าสนใจอยู่
โอ้ร่วมกันหลายอย่างในมื้อนี้เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็
อืม เออ
อย่าลืมสิบหกเป็นสิบเก้า
มาหลายคนอยู่
อืมนั่นแหละ สิบหกกับสิบเก้าด้วยกันไงวะ อันนี้
ส่วนมากไอ้ทางไอ้นั่นเฮาอยาก
อืม
ไปทางเลขเก้าน่ะหลายเลขแต้มสูง
อืม
สูงก็สูงหลายต่ำก็ต่ำหลายเด้ของอัน
ว่าหันมันยังออกมันออกยังก็คือ
ลาวพัฒนา
เนาะ
เพื่อนบ้าน
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกับกับห้า
มาแม่นเอาโอ้
อ่า
นั่นวะ เก้าหนึ่งเนาะเลขสูงแน่เนาะ
เก้าหนึ่งกับห้าเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้เลขสูงเนาะ
แต่เก้าเด้เนาะ
เก้าหนึ่งกับหาเก้าเนาะ ก็บ่ไหนได้แต่เก่าเก่าอยากย่างเรื่อยเด้ แต่ช่วงให้ได้มาละมาย่างเนี่ยเล่าเนี่ย เก่าเด้อ อยากแชร์จังหน่อยเด้อ <laughs> อืม เอานะครับเดี๋ยวจะไหนพอลี่โชว์ตัวเตรียมให้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ชุดเตรียมพอลี่นี่ให้มาแล้วคัดให้มาแล้วเนาะพอลี่ หรือพี่น้องว่าโดนใจกับคัดเอาเองนั่นนี่แหละชุดเตรียมเลยล่ะ
เทิงคัดเทิงปรึกษากันครับอยู่ในนี้เบิด
เออ แต่ว่า ให้มัก ให้มักหกกับ ให้มักเก้ากับกับหัวเอาตัวได้ติดหกเนาะ พอลี่
ครับครับ
ประมาณนั้นเนาะนะครับ อ่ะ โชว์เราพอลี่อ่ะนะครับ โชว์ชุดเตรียมด้วยเด้อนะครับอ่าวันน้ำกันนี่แหละพี่น้องนะครับ
ครับ
อืม อืมเบาๆเนาะ
เออ หันหน้ากล้องใส่ตัวคุณตุ้ย
นะครับก็มี ชุดเตรียมนะครับหกสามหกหนึ่งสี่เจ็ดห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ห้าหกห้าสามสี่หกสี่สามเจ็ดสาม เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเก้าห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับ งวดนี้พอลี่วงไห้เนาะคือห้าหนึ่งเจ็ดสาม ห้าหกแล้วก็เก้าห้าเนาะ
ครับครับ
ตามนี้เด้อนะครับ เป็นเลข เน้นพอลี่ให้มาแล้วเด้อนะครับ วงให้พร้อมนะครับ พี่น้องมักนำก็เอาตามพอลี่วงนี่แหละนะครับผู้ว่ามักกระจับเอาในหกตัวเด้อนะครับ แต่ว่าผู้ใดว่ามักหกก็กลับเป็นเก่าเลยเด้อนะครับ ตามนี้ สำหรับ เปลี่ยนบ้านฟังเล่าวพอลี่เนาะอืม ชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม
เป็นได้เห็นเต็มบ่คุณตุ้ย
เต็ม
เตรียมเนาะนะครับ อืม อืม
มันก็สิเห็นชัดขึ้นแล้วล่ะ แนวทางเพิ่นก็สิพอรู้แล้วล่ะว่ามัน
อืม
ไปจั่งใดออกจั่งใดจับคู่แบบใดกับไอ้เลขใดมันหมุนกลับ
ครับผม
มีตัวเดียวที่หมุนกลับมีหกกับเก้าเท่านั้น
เออ อืมตื่นตื่นไม่หมุนไม่กลับมาพอลี่
บ่ให้หมุนบ่ให้กลับครับ
เพราะว่าเกตเป็นหนึ่งตัว
บ่บ่บ่
<laughs> แต่ว่าห้องกลับเอาเดียวแต่เก่าของโหทันละไปเนาะ ที่เรียนย่างตัวมันเลย ปกติ
ครับครับ
อืมอ่า พวกแบบว่าผิดพลาดผิดหวังกันเนาะ
อืมก็เคยแนะนำเพิ่นไปดอกเพราะ
สำหรับ อืมถ้าเขาหลุดงวดหนึงก็อยากเข้ารถได้พอลี่ถ้าเขาเรียกล่าแล้วพอลี่
ครับครับ
อืม งวดว่าหันเฮาก็ หลุดบ่หลุด
ว่าบางหนึ่งมันหลุดก็หลุดญ้อนมันหมุนหัวซื่อๆเดะ
เออแล้วสั่งไก่เขาไล่อยู่
แม่นถ้าเพิ่นหมุนหัวเขา เขาหลายแล้ว
เออเพราะว่ายังเพราะว่าพอลี่มัก
เขาเขาเกือบไป
อืม
ถึงหกตัวพู้นเดะ
มันแม่งเข้าเด้อพอลี่
แม่นหมุนได้เบิ่งคักอยู่
ให้ให้ให้มันกลับเก่าตัวเดียวเด้อ
แม่นเข้าห้าตัวพู้นแหม
อืม มาเลยก็ไปร้อยถืออยู่มาเลยมาของน้ำมาเลยกลับเอา
ร้อยถือเจ้ากันนั่นสามบาท
เออร้อยถือสามบาท <laughs> เพราะมาเก้าเพราะมาของน้ำพอลี่แม่นมาเก้า
ที่
ก็เลยไปกลับหัวเอา
คันว่าบ่ว่าว่าหกมักหกถือเลยเนี่ยมื้อนั้นก็ซื้อ
เออ เออ ก็เลยถือกันแหละเพราะว่าของกลับเอากลับหกกลับหกเป็นเก้านะครับ
ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้กลับ
อืม นี่แหละแนวทางพอลี่แล้วก็ เด็กบ่พี่พอลี่มันขึ้นนะ
บ่มีมือบ่ดึก
มันอยู่นี่ก็
เออก็บ่
อยู่นี่ก็บ่ได้บอกว่าบ่มักหก
มันก็บ่ฝันไทยเลยนั่นเนี่ย
ว่ามักเก้าวางซั่นก็สิถูกอยู่นะ
เออ เอาเอาเอาพอลี่เอาเอา เอาไทยมาโชว์เนี่ย
ไทย
มีบ่ไทยที่อัน
โอ้ไทย
ไทยที่เขียนไว้เอามาโชว์พี่น้องกันนะครับมันมือเดียวกัน
มันตรงกันกับเลข
เออเออเอาเบิ่งเนี่ย โชว์ไทยนำนะครับพี่น้องเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นอยากซื้อไทยนำ
เดี๋ยวเด้อครับมีมีไทยตัวไอ้ ที่เฮ็ดไว้แต่บ่ได้มานำเสนอแต่ว่าสิเอานำเสนอมื้อนี้ให้เบิ่งนำ
เออ
บัดใดตัวคือพอแล้ว
อืม
อือ
นกที่เฮาดิ
ในกล่องเขาในกล่องมัน
เอาไปนะอืม
มันบ่เป็นหยังนก
ธรรมศาสตร์เด้อ
ธรรมชาติมัน เห็นบ่
แต่เราเราหกดีอยู่จนนกลายเนาะ
มันหกมันห่วงขึ้น อืมเสียงนกหลาย
ให้เพิ่นเบิ่งอันนี้ได้ได้บ่หมอรวย
ไปเอาเลย
แต่บ่เห็นอันเฮาเฮ็ดก็ได้เนาะ
ได้อ่า
มันเป็นการ
อืม
อ้านกฮ้องมัน เขาในกล่องชัดดีพุ่นล่ะ
เอา อืม อืม เราเอาหนึ่งก้อนก็ได้เป็นยาวๆจะบางอย่างเหรอ
อันนี้เน้นล่างครับ
เอาอันเนี้ย อันนี้นำเสนอมาใหม่ป่ะพอลี่
มันมันจะโดนแล้วมันเข้ามาสามเที่ยแล้วก็เลยอยากเอาอัน
อืม
ที่เฮ็ดไว้แต่บ่นำเสนอมาให้เบิ่งครับ
โอ้เฮ็ดไว้แต่ว่านำเสนอ
บ่นำเสนอจักเที่ยบ่มาให้เบิ่ง
อันใดเป็นงวดก้อนอันนี้เด้อหรือใดงวดนี้
ไอ้ ของงวดนี่แหละครับนี่สี่ตัวเป็นล่างนะครับ
โอ้
เป็นล่างอย่างเดียวครับสี่ตัวนี่
เอามาพวกนะ
แล้วเขียนตัวน้อยมันบ่เห็นหงดอกแม่นบ่
เออ
ต้องยองต่ำไหม
พวกไม้คัดมาแล้วสี่ตัวเนี่ย
เออแม่นแม่นคัดมาแล้วครับ
เอานี่ฝากล่างชุดล่างเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยเนาะพอลี่
ครับ
นี่เห็นว่าพอลี่เห็นมาหักแล้วเนี่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่อันนี้ท่านได้นำเสนอเทียนพระสุนเนี่ย
ยังครับเป็นไอ้
เอ่อถอดทัดเนี่ย
ล่างอย่างเดียวนะครับ
เอานะครับ ฝากไว้ซื้อดอกห้าพี่น้องเห็น นะครับเพื่ออยากซื้อไทยน้ำนะครับ อืม เอาโชว์ชุด ชุดถอดรหัส
อันนี้ชั่วถอดรหัสของไอ้
อ่า
วัน มันวันที่ผิดตัวนี้
วันที่สองเฮ็ดนอน
มันต้องเป็นวันที่สองเมื่อไหร่มันออกวันแรงงานเนาะ
เออ เออ อ่ะโชว์ครับ ครับ
ครับ
อันนี้เด้อนะครับนี่คือรัฐบาลไทยชุดถอดรหัส อืมชุดถอดรหัสกับชุดอันถ้าได้ถอด
ครับ
ถ้าได้โชว์นะ
อันนี้บ่ทันโชว์จักเที่ยอันอันล่างครับ
เออต้องโชว์เดียวนะ อืมนะครับ
แล้วก็ออกมาสามเที่ยติดแล้วก็เลย
อืม
เอออาจสิเป็นโอกาสดีก็เลยให้เบิ่งเลย
อืมนะครับ อ่ะวันนี้ เอาเรื่องไทยกับพานไปแล้วเนาะพอลี่เอา
ครับ
เอาล่าตัวเข้ามาเดี๋ยวล่าเก้าห้องนี่ละช่วยเทนึงก่อนที่ลงคลิป อืมถือว่าหาพี่น้องเห็นจะได้อยากเรียนไทยนำเพราะมันมือสุดท้ายแล้ว
อันนี้ชุดเต็มมันครับ
อ่า ชุดเตรียมของลาวเนาะ
คุณตุ้ยเบาเริ่มไทยบ่ค่อยเห็นจักเทื่อเดะ
อ่า
ตามเบิ่ง
อ่า
เพิ่นว่าเวลาไปลงช่องเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น
หันหน้า หันหน้ากล้องเจ้าของมา
ไม่เห็นเลย
บ่เห็นนั่น
ใส่แหม
เออครับสังเกตกล้องพอนะครับ
ตอนนี้
อ่ะ ลงแล้วพอ อ่ะ โชว์ชุดเตรียมครับ อืม ชุดเต็มของ ลาวพัฒนาเด้อนะครับ ตัวเน้นเพิ่นคือหาหนึ่งเจ็ดสามหาหกแล้วก็เก้า ห้านะครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของ พอลี่เนาะนะครับ เลขลาวพัฒนาเย็นนี้ ด่วนๆครับ ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปัน
เดี๋ยวจะ ยับมาสู่ทางเพิ่นว่าไปลงภาพเพิ่นเห็นแต่ริมมัน
อ่า กว้างกันแล้วอ่ะนะครับจงมาได้ดอกสำหรับมื้อนี้เฮงปังสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ